จิ้งจอกเฒ่า 10 กันยายน 2568 บาทแข็งในรอบ2ปี จิ้งจอกเฒ่าว้าว บาทแข็งค่าในรอบ2ปี ฝั่งศูนย์วิจัยกสิกรไทย ปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยปี 2568 มาอยู่ที่ 1.8% จาก 1.5% จากแรงหนุนการเร่งส่งออกไปยังสหรัฐ ก่อนมาตรการภาษีตามมาตรา 232 และภาษีสินค้าอ้อมผ่านประเทศที่ 3 Transshipment มีผลบังคับใช้ ฟากหุ้นไทยค่อยๆดีขึ้น NKT เปิดบ้าน NKT เปิดบ้าน ให้การต้อนรับคณะนักลงทุนจากสมาคมนักลงทุนประเทศไทย ในโอกาสเข้าเยี่ยมชมกิจการ โรงพยาบาลนครธน พร้อมนำชมศูนย์การแพทย์เฉพาะทาง และอัปเดตแผนกลยุทธ์ธุรกิจครึ่งปีหลัง โดยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึกเพื่อสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นแก่ผู้ลงทุนณ โรงพยาบาลนครธน เมื่อเร็วๆนี้ SISB เดินหน้าขยายโรงเรียนนานาชาติ SISB เผยปีนี้คาดจำนวนนักเรียนแตะระดับ 4,700 คน ตั้งเป้าขยายจำนวนที่นั่ง 1,300 ที่นั่ง แบ่งเป็นสาขาประชาอุทิศเฟส 3 จำนวน 600 ที่นั่ง คาดเปิดใช้งานได้ในไตรมาส 1/2569 และเดินหน้าขยายโรงเรียนนานาชาติแห่งที่ 7 ในโซนรังสิต จังหวัดปทุมธานี จำนวน 700 ที่นั่ง คาดจะเปิดให้บริการเดือนสิงหาคม ปี 2570 เพื่อรองรับจำนวนนักเรียนใหม่ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE.com